ศาสนาเชนเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดศาสนาหนึ่ง และปัจจุบันก็ยังมีผู้นับถืออยู่เฉพาะภายในประเทศอินเดียเท่านั้น ศาสนาเชนมีลักษณะคล้ายพระพุทธศาสนา คือเกิดขึ้นเพื่อปฏิรูปศาสนาและสังคมของชาวอินเดียในสมัยนั้น ซึ่งส่วนใหญ่ได้นับถือศาสนาพราหมณ์อินดูอยู่ก่อนแล้ว ศาสนาเชนหรือไซนะ แปลว่าผู้ชนะ คำว่าเชนเป็นชื่อของศาสดาผู้ตั้งศาสนา ซึ่งตั้งชื่อศาสนาว่าศาสนาเชน เป็นการตั้งชื่อศาสนาเพื่อให้เกียรติแก่ผู้เป็นศาสดา เช่นเดียวกับพระพุทธศาสนา ก็เป็นการตั้งชื่อตามพระนามเกียรติยศคือพุทธ แปลว่าท่านผู้ตรัสรู้ ศาสนาเชนเป็นอเทวนิยมเช่นเดียวกับพุทธศาสนา ในอินเดียปัจจุบันมีศาสนาสำคัญสามศาสนาคือพราหมณ์อินดู พุทธศาสนา และศาสนาเชน ศาสนาเชนเกิดขึ้นในอนุทวีปอินเดียเมื่อประมาณศตวรรษที่หกก่อนคริสตศักราช ศาสนานี้คัดค้านศาสนพิธีและความเชื่อในคัมภีร์พระเวทของศาสนาพราหมณ์ เช่น ศาสนิกชนมีความเชื่อว่าพระมหาวีระคือศาสดาหรือองค์ตรีรถังกรเป็นศาสดาองค์ที่ยี่สิบสี่ของศาสนาเชน ดังนั้นศาสนาเชนจึงมีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ก่อนหน้าศาสดาพระมหาวีระช้านาน และเชื่อกันว่าพระมหาวีระคือองค์ศาสดาหรือตรีรถังกรองค์สุดท้ายของศาสนาเชนนั่นเอง
ศาสดาของศาสนาเชน เดิมมีนามว่า วัฒมาน แปลว่าผู้เจริญมีกำเนิดในสกุลกษัตริย์ เมืองเวสาลี พระบิดานามว่าสิทธัตถะ พระมารดานามว่าตริสาลา เมื่อเจริญวัยได้รับการศึกษาศิลปศาสตร์หลายอย่าง โดยควรแก่ฐานะแห่งกษัตริย์ ไม่มีใครจะกล้าเข้าใกล้และจัดการช้างตกมันตัวนี้ให้สงบได้ แต่เจ้าชายวัฒมานได้ตรงเข้าไปหาช้างและจับช้างพากลับไปยังโรงช้างได้ตามเดิม เพราะเหตุที่แสดงความกล้าหาญจับช้างตกมันได้ จึงมีนามเกียรติยศว่ามหาวีระ แปลว่าผู้กล้าหาญมาก มหาวีระมีพี่น้องร่วมพระมารดาเดียวกันสององค์ คือพระเชษฐภคินี และพระเชษฐภาดา พระมหาวีระเป็นโอรสองค์สุดท้าย
คัมภีร์ของศาสนาเชนเป็นเรื่องที่ยากแก่การค้นคว้า ไม่ค่อยเปิดเผยเหมือนศาสนาอื่น สาวกบางคนที่มีคัมภีร์ก็พยายามจะเก็บซ่อนคัมภีร์ไว้อย่างมิดชิด หลักสำคัญของคัมภีร์ศาสนาเชนคือ คัมภีร์อาคมะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิทธานตะ และคัมภีร์กันปะละสูตร ส่วนแรกแห่งคำสอนประกอบด้วยอังคะสิบสองอังคะ แต่อังคะที่สิบสองได้สูญหายไป ตามหลักฐานปรากฏว่าได้จารึกเป็นลายลักษณ์อักษรประมาณสองร้อยปี ภายหลังสมัยของมหาวีระองค์ศาสดาของศาสนาเชน คัมภีร์ในปัจจุบันมีอยู่ สามสิบเจ็ด คัมภีร์ ส่วนใหญ่จะเขียนขึ้นมาภายหลัง กล่าวถึงชีวประวัติของมหาวีระสาวกของศาสนาเชน มีความเห็นในเรื่องคัมภีร์ค่อนข้างแตกต่างกัน คัมภีร์อาคมะประกอบด้วยคัมภีร์ สี่สิบห้า เล่ม และแบ่งย่อยออกเป็นคัมภีร์ละ สิบเอ็ด ส่วน กับเล่มที่ สิบสอง เรียกว่าฤทธิวาท เป็นอุปังคะ สิบเอ็ด ส่วน แบ่งเป็นมูลสูตร สี่ เล่ม เป็นเจนตสูตร หก เล่ม เป็นดูสิกสูตร สอง เล่ม และเป็นปกิณกะ สิบ เล่ม
นิกายในศาสนาเชนแบ่งออกเป็นสองนิกาย คือ หนึ่ง นิกายเศวตัมพร นำโดยสถูลภัทร ส่วนใหญ่ประจำอยู่ในแคว้นพิหาร นุ่งห่มขาว ที่หน้าสำนักจะติดตั้งรูปตีรถังกรประดับด้วยเครื่องนุ่งห่ม และมองตรงไปข้างหน้า ปฏิบัติธรรมถือหลักศีลห้าเป็นพื้นฐาน คือ อวิหิงสา สัจจะ อัตเตยะ พรหมจรรย์ และอปริครหะ มีการทำสังคายนารวบรวมคัมภีร์ศาสนาไว้เป็นหมวดหมู่ และยังมีการแตกแยกเป็นนิกายย่อยลงไปอีก แปดสิบสี่ นิกาย ที่ต่างกันโดยมากเป็นเรื่องของความเห็นที่ทำให้ปฏิบัติต่างกันออกไป สอง นิกายทิคัมพร นำโดยภัทรพาหุ ปฏิบัติเคร่งครัดโดยเฉพาะข้อยริครหะ หรือไม่มีเครื่องนุ่งห่ม มีลักษณะเป็นการทรมานตน ศาสนิกโดยทั่วไปไม่สามารถจะปฏิบัติตามได้ ถือหลักที่สำคัญที่สุดสามประการ คือ หนึ่ง การอดอาหารหรือไม่กินอาหารใดๆแม้แต่น้ำ สอง ไม่มีพันธนาการแม้แต่ผ้านุ่งห่มใดๆ รวมทั้งสมบัติอื่นๆ สาม ไม่อนุญาตให้สตรีบวชและบรรลุธรรม แบ่งแยกออกเป็นนิกายย่อยอีกห้านิกาย ไม่มีการทำสังคายนาถือคัมภีร์ที่รวบรวมโดยภัทรพาหุว่าสมบูรณ์แล้ว รูปองค์ตีรถังกรในสำนักเป็นรูปเปลือย นักบวชไม่ใช้เครื่องนุ่งห่ม